ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อะไรอะไรอะไรนามสกุลอะไรเชิญครับแม่
อ่าก็บอกว่า
อืม
ในนามของแม่ลีที่เรียนเยอะๆเนี่ยจบปริญญาสี่ใบเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ฮะ เพราะอะไรครับแม่อืม
เพราะว่าเราต้องการจะใช้ความคิดของตัวเองนะคะณวันนี้ก็บอกทุกคนว่าในนามของแม่ลีถึงจะพูดไม่รู้เรื่องแต่ร่างกายก็เป๊ะนะคะโอเคค่ะ
อ๋อ นี่คุณแม่นี่น่ารักเนาะคุณแม่ลีน่ารักเนาะคุณแก้มบุ๋มเนาะ
น่ารัก ใช่ค่ะ
คุณแม่น่ารักนะแต่พอมองไปสักพักตกหลุมรักเฉยเลย
ว้ายังไงล่ะ
อุ๊ยเพื่อนเขาอายุยี่สิบเจ็ดนะอายุเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ ครับผมเอ่อปีนี้ผมก็ได้อยู่ครับคุณแม่ฮะจะถามคุณแก้มบุ๋มบ้างดีกว่าคุณแก้มบุ๋มจริงๆคุณแก้มบุ๋มก็ไม่ต้องแนะนำตัวเยอะเนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นผลงานกันมาบ้างแล้วแหละแต่แนะนำตัวสักนิดนึงก็ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ
เอา
<laughs> แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับว่ายังไงอะไรยังไงครับช่วงนี้
อาจจะแนะนำตัวสู้แม่ไม่ได้นะคะก็แก้มบุ๋มเฉยๆอะค่ะ
อืม อืม โอ้โห เอาแหละเดี๋ยวเราจะให้คู่แม่ลูกคู่นี้เดี๋ยวมาเมาส์ความเป๊ะเมาส์สิ่งที่แบบว่าเฮ้ย ตั้งแต่เกิดมาทำไมแบบลูกเราต้องทำแบบนี้ด้วยหรือแม่เราทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยให้ทุกคนได้ฟังกันดีกว่าเดี๋ยวเริ่มจากให้คุณแม่ลีก่อนเลยคุณแม่ลีฮะน้องแก้มบุ๋มเอาตั้งแต่เล็กจนโตตอนนี้เลยเขาแบบเป็นยังไงบ้างอยากจะเมาส์อะไรเชิญฮะ
เอา
ก็เป็นคนที่ลูกออกมาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็จะเน้นเรื่อง
ใช่ค่ะผู้หญิงค่ะ
หนูอย่าขัดสิเพราะว่าปกติมันเป็นเวทีนะ
อ๋อโอเคโอเคโทษค่ะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
ก็บอกทุกคนว่าเวลาที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็คือเราต้องทำตัวให้สวยงามนะคะไม่ว่าสุขภาพหรือไม่ว่า
<laughs> ครับ อืม อืม จ้ะ อืม อืม
โลตัส
ร่างกายหรือไม่ว่าการ
ครับ
สุขุมวิท
ศึกษาหรือไม่
อืม
ห้าสี่ค่ะตามมาได้นะ
ว่าอะไรก็
ตามมาได้นะ
นะคะ
ใครอยู่ใกล้
ก็บอกทุกคนว่าถ้าเรามีลูกเนี่ยเราเลี้ยงลูกเราตั้งแต่เล็กนะคะแล้วสั่งสอนเขาไม่ใช่ว่าให้ให้รัฐบาลสั่งสอนให้โรงเรียนสั่งสอนนะคะเราต้องสั่งสอนก่อนจากตัวของเรานะคะแล้วณวันนี้เนี่ยคือมันเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างแล้ว
อืม อืม จ้ะ ฮะ ครับ อืม ครับคุณแม่
ๆแม่จอยสวัสดีค่
ในโลกของความปัจจุบันนะ
จริง
ะ
คะ
จริง
แล้วก็จะไม่มีคำว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เลิกงานห้าโมงไม่ได้ทาสิ
คำว่าสำหรับครอบครัวเราหยุดสวยและหยุดหาเงินเพราะสิ่งนี้เนี่ย
เศร้าจัง ฉันก็งงว่าทำไมเขาจัดเวลานี้
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ร่างกายต้องสำคัญที่สุดแล้วก็จะบอกลูกว่าการที่แม่มีหนูเนี่ย
ครับ ครับแม่ อืม
แม่เนี่ยประกวดนางสาวไทยตกรอบแต่ลูกแม่เนี่ยต้องมีมงกุฎนะคะ
อืม
และเป็นสิบแปดมงกุฎ
ไม่ใช่นั่นมิจฉาชีพครับคุณแก้มบุ๋ม
ไม่ค่ะมิส มีดมอเตอร์โชว์ลูกนะแล้วก็บอก
อ๋อ
ใครบอกให้เริ่มต้นตั้งแต่เด็กคะไม่งั้นวันนี้งานไม่จบนะคะ
อ๋อเออ
อุ้ยตายแล้วพอแล้ว
ก็จริงนะก็จริงนะเฮ้ยแต่ว่าผมได้ข่าวว่าคุณแก้มบุ๋มนี่เป๊ะมากก่อนจะออกจากบ้านนี่คือต้องดูดีที่สุดหรือเวลาจะคัดเลือกซื้อสินค้าอะไรโดยเฉพาะของรับประทานของอร่อยนี่คือใส่ใจทุกขั้นตอนในการเลือก
ใช่ ใช่เพราะเขาเป็นคนที่เลือกของแล้วก็เลือกทุกอย่างต้องเลือกที่ดีที่สุด
จริงป่ะ อืม อืม จ้ะ
แล้วก็เวลาที่มาเลือกของที่จะต้องเอ่อใช้เอ่อเขาเรียกไงนะรับประทาน
รับประทานอุปโภคบริโภค
ใช่
คน
อืม
นางก็จะรู้เลยเพราะนางชอบอะไรจ๊ะ
คนจำนวนหนึ่งค่ะเดี๋ยวแพลนให้ดู
ไม่เลือกเลือกของไม่
ตอบ
อืม
พอเลือกของต้องมีคุณภาพแล้วต้องโปรดีด้วยสำหรับหนู
ต้องโปรโมชั่นดีเพราะฉะนั้นต้องมาต้องมาเลือกซื้อที่ไหนฮะ
ไม่ได้เลย โลตัสค่ะ
นี
เยอะอยู่แม่
ไม่เข้าที่ไหน
่
ปรบมือสิครับปรบมือสิฮะ
เลยค่ะทุกวันเนี้ย
จริงแม่พูดไม่จบสักเรื่องแล้วแม่ตอบไม่ตรงคำถามด้วยซ้ำ
พวกเรานี่สุดยอดมากเลยนะ
แล้วไม่ใช่หน้ามาเพราะว่าเป็นลูกค้าจริงๆเข้าจริงๆล่าสุดเพิ่งแลกเก้าอี้ไป
ยังไงยังไง อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง อืมอืมอืม
แล้วก็ใช้เนี่ยค ที่มีอยู่ไปลดราคาต่อ
เออสุดยอดนี่ตัวจริงตัวจริงแล้วผมได้ข่าวว่าสองแม่ลูกเนี่ยมาสวมบทบาทเป็นพนักงานโลตัสด้วยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงคราวนี้คุณแก้มบุ๋มเมาส์คุณแม่บ้าง
เห็นไหมเราใช้เป็นไหม
คุณแม่เป็นโอ้โหดูดูมองดูคุณแก้มบุ๋มมองคุณแม่
จริงๆอ่ะ
ยังไงจ๊ะ
ถ้าเรื่องให้เมาอ่ะหนูจะดูเป็นคนบาปมากค่ะ
ไม่หรอกเราเมาส์แบบไม่หยาบคาย
เพราะ แม่บอกหยุดแล้วตอนนี้
หรอคุณแม่หยุดหยุดไปถึง
งอแม่เนี่ยงอแพงนะคะเวลางอแม่ทีอ่ะ
งอด้วยอะไรบ้างกุ้งซีพีแปซิฟิกหรือเปล่าอ๋อ
งอด้วยนาฬิกาเอ่ยอะไรเอ่ยงอแพงนะคะ
นึกว่าซื้อกุ้ง ซีพีแปซิฟิกให้แม่อืม
กุ้งเนี่ยซื้อไปน่ะ
อืม
น่าจะต้องเหมาหมดทั้งเข่งเขาอะ
ครับผมเออเวลาง้อคุณแม่ใช่ไหมอืม
ถ้าแม่เนี่ยเอาเบาๆพอส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนชอบเอ่อไปเที่ยวใช่ไหมคะสมมติว่าเขามีความสุขแล้วเพราะตอนเด็กๆเนี่ยเขาเลี้ยงดูเราเยอะแล้ว
ยังไง อืม ครับ อืมอืมใช่
โตมาเนี่ยเขาก็จะแบบไปทงไปเที่ยวกลับบ้านแบบดื่นๆแต่ว่าเรื่องการแต่งตัวเขาค่อนข้างจะเป๊ะมาก
อืม อืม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 
วันนี้มันเป็นสิ่งที่ขัดกับชีวิตเขามาก
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขารักความแบบเซ็กซี่
อ๋อ
แล้วพอเขาใส่สูทมาตอนนี้เขาบอกว่าเขาหายใจไม่ออก
อุ้ยทำไมอ่ะทำไมหายใจไม่ออกอ่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าอะไรคุณแม่ทำไมคุณแม่หายใจไม่ออกครับคุณแม่เกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่
มันเป็นยังไง เล่าให้ฟังซิ
อ่าอุ้ยตายแล้วไปไม่ไหวอ่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ ครับผมไม่ทันแล้วครับมาตอนนี้แล้วคุณแม่ต้องพูดแล้วครับว่าทำไมถึงหายใจไม่ออก
หรือจะเอาเรื่องอื่น
<laughs> ทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยคุณแม่
เรื่องนี้ซอฟต์สุดแล้วนะ
ยังไงฮะ
ก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะอาชีพเราคือเอ่อต้องให้ลูกค้าเราเนี่ยเห็นผิวเห็นหุ่นนะคะเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าเป็นองค์กร
อ๋อ อืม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  อยู่หรืออยู่ในออฟฟิศ
เราทำงานอิสระแล้วอาชีพเราผมต้องสวยผิวต้องสวยหุ่นต้องสวยแต่ถ้าวันไหนที่เราใส่สูทนั่นก็คือการค้าแล้วดับค่ะ
จ้ะอืม อ๋อ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วก็คือคุณแม่เนี่ยเวลาแบบออกสื่อมันก็จำเป็นเนาะที่จะต้องดูดีทั้งผิวทั้งผมทั้งอะไรเนาะมันก็เหมือน
แต่เราใส่สูทเราก็ดูภูมิฐานเราก็สวยได้แต่หนู
ยังไงฮะ
ดีเนี่ยวันนี้ก็ดีใจ
ชอบแม่ลุคนี้นะ
แต่นี่ก็ลุคนี้ได้นะดูดีอืม
มากเลยนะคะ ที่ ที่ได้มาใส่สูทที่โลตัสเพราะที่นั่งข้างหน้าเนี่ยก็สั่นไปหมดแล้วค่ะเพราะว่าใส่สูทเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อแต่ดูดีครับคุณแม่เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้คุณแม่กับน้องแก้มบุ๋มนี่พูดถึงเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองได้ข่าวว่าสองแม่ลูกคู่นี้ชอบทานกุ้งซีพีแปซิฟิกมาก ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบ
แม่ชอบมาก
อ่ะยังไงคุณแม่ชอบเพราะอะไร
โดยพื้นฐานคือแม่เนี่ยเป็นคนที่ต้องทานอะไรก็ได้ที่ไม่อ้วน
อืมอืม อ๋อ
นึกออกไหมคะแล้วการที่แบบทานกุ้งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแม่เขารู้สึกว่าเขาไม่อ้วนแล้วรู้สึกว่าเป็นอาหารที่มันคลีนมันคลีนสำหรับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบบางทีอ่ะเขากินกุ้งเปล่าๆเฉยๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องราดอะไรเลยก็ได้
อืมอืม อืม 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 ครับ อืมอืมอืม
แล้วกุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยคือตอบโจทย์เขาเพราะว่าตัวกุ้งอ่ะเขาหวานอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เขาหวานของเขาเลย
แล้วให้โปรตีนสูงด้วย
แล้วก็นุ่มด้วย
ใช่
นุ่มด้วย
แน่น
แน่นแน่นด้วย
สโลแกนนุ่มแน่นหวาน
ฮะสดหวานแน่นครับคุณแม่
สดค่ะ
อุ้ยเอาเกินมั่งก็ได้กัน
สดหวานแน่นไม่เป็นไรมีนุ่มมีนุ่มมาด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
ว่ามันเรื่องจริง ใช่
นะครับผมอืมอืม
แล้วก็ย้ำว่ากุ้งเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่รักสุขภาพแล้วกุ้งเนี่ยเวลาที่เราใส่อาหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นกุ้งที่สดจริงๆอ่ะ
นะ อืม อืมอืมอืม อืม
บอกเลยว่าการทำอาหารแต่ละครั้งเนี่ยคือหนึ่งถูกใจเราแล้วได้สุขภาพเพราะว่าการทำง่ายแล้วก็ที่เราซื้อจากที่โลตัสไปเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
คือเป็นกุ้งที่สดแล้วเวลาที่เราเก็บไว้อย่างเงี้ย
อืม
มันใช้ได้นานมากแล้วพร้อมที่จะทำอาหารเพราะยุคนี้เนี่ยเวลาที่เราทำอาหารเองเนี่ยสำหรับคนที่รักสุขภาพแบบแม่ลีเนี่ยคืออายุเราอีกปีกว่า
อืม อืม ครับแม่
ไม่เห็นมีใครเคาะใจให้เลยอ่ะ
หกสิบอย่างเงี้ยเราจะไปนั่งกินที่อื่น
อืมอืม
มันก็ร่างกายเราก็ต้อง
อืม
คนดูน้น้อยจะไอ้นี่แล้วนะจะปิดแล้วเพราะว่าเมื่อย
พังถูกไหม เราก็ดีใจที่สุดที่มีกุ้ง ซี พี แปซิฟิกที่โลตัสอยู่ในตู้เย็นแม่เต็มเลยนะลูกนะ
เพราะโทรศัพท์พี่บุ๋มเครื่องหนักเกินใส่เคสใหญ่มาก
อันนี้เรื่องจริงนะ ยังไงฮะ
อุ๊ยตายแล้วน่ารักมากขออ้อน
อ๋อยิ้มดีใจที่คุณแม่พูดแบบ key message ได้เป๊ะเนี่ยจริงๆกุ้งหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย
เคาะอยู่ค่ะ
ให้แคลอรี่เก้าสิบเก้าแคลอรี่เองสำหรับกุ้ง ซี พี แปซิฟิกเพราะนั้นเราทานได้เลยเต็มที่
จริงๆอ่ะแม่เป็นเน้นคลีนค่ะส่วนบุ๋มมาเน้นอร่อย
อืม อืมอืมอืมใช่ไหม
จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นนะถ้าเกิดเห็นนะในคลิปนะใช่ไหมคะถ้าเกิดใครดู
อืม อืม
TikTok เนี่ยจะเห็นว่าหนูใส่ชุดโลตัสอยู่
ครับ อืม
แล้ววันนั้นนะก็คือมาถ่ายเป็นของกุ้ง ซี พี แปซิฟิกนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นคือกว่าจะได้ถ่ายเสร็จอ่ะใช้เวลานานมาก
ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
พิถีพิถันมากหมวกเอ่ยถุงมือชุดผ้ากันเปื้อนกว่าจะมาน้ำแข็งมันเย็นไหมกรอบน้ำแข็งต้องมีน้ำแข็งเป็นกรอบโรยปุ๊บน้ำแข็งต้องล้อมรอบแล้วเวลาเราหยิบกุ้งอ่ะแล้วใช้ถุงมือแบบมันเย็นจริงๆคือรู้เลยว่าสดจริงๆเพราะแบบมันน้ำแข็งมันเย็นจนถามว่าโทษนะคะถามพนักงานว่าพี่โทษนะคะนี่น้ำแข็งมันใส่อะไรลงไปทำไมมันเย็นได้มากขนาดนี้เพราะว่าตรงตู้ตู้เขาก็เป็นตู้เฉพาะพิเศษ
อืม อืม ครับ อืม อืม ฮะ ครับ อืม อืม มันเย็นได้ตลอดเวลาอืม อืม
แล้วจอยจะบอกว่าฉากที่ยกกุ้งขึ้นมาคีบกุ้งตัวนั้นน่ะคือ
ยังไงฮะ
ไม่ที่
สามสิบรอบได้
เฮ้ย
ที่
จริงเหรอ
แล้วกุ้งคือยังสวยเหมือนเดิมยังสด
ใช่คอไม่หลุด
คอไม่หลุด
เอาง่ายๆว่าเวลาที่หยิบเนี่ยถ้ากุ้งที่สดเนี่ยคือคอจะไม่หลุดใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือเวลามันก็จะหมดจริงไหม
อืม อืม จ้ะ ครับแม่
แล้วแม่พูดบทไม่ได้วันนั้นนะเข้าใจไหมคะแล้วมัน
ลูกแต่เขาจะคอ
จ้ะ
หลายเทคมากอ่ะเออ
อ๋อเข้าใจ
แต่ว่าน้ำแข็ง
ก็ยังมีอยู่เพราะเติมน้ำแข็งเรื่อยๆ
น้ำแข็งก็โอ้โห ก็บอกว่าเวลาที่ถ่ายอยู่เนี่ยยอมรับเลยว่าเรื่องน้ำแข็งนี่นะก็คือสำคัญที่สุดสำหรับการที่เราจะคอกุ้งไว้เพื่อให้สดเอาง่ายว่าถ่ายอยู่เนี่ยถ้าเขาเห็นกุ้งเนี่ยคือเขาจะใช้น้ำแข็งแล้วสั่งคัด
อืม อืม ให้เขาสดตลอดอืม
โอ้โหเราก็บทก็จำไม่ได้ด้วยนะเพราะเที่ยวดึกนะคืนนั้นนะ
อ่ะ โอ้โหแหมคุณแม่ก็
โอ้ยกว่าจะจบแต่เรา happy เพราะว่าเราก็ซื้อกุ้งเนาะกลับ
เนาะอืม
แล้ววันนั้นน่ะก็คืออีกวันหนึ่งมีถ่าย
บ้านเรา
อืม
งานแล้วมันต้องจุดเตาอยู่แล้วก็เลยบอกว่ากุ้งวันนั้นสองโลก็เลยซื้อกลับ
ยังไงฮะ อืม ซื้อกลับจริง
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบอ่ะทุกครั้งครั้งแรกก็จะแบบจริงหรือเปล่ามันก็สดแหละแต่เนื้อมันจะแน่นไหมทุกคนในบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อืม อืม อ่ะ ว่า
เนื้อแน่นมาก
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้ววันนี้ก็อย่าลืมนะคะเอากุ้ง ซื้อกลับบ้านนะคะลูก
ซื้อกลับด้วยนะ
แล้วใครจ่ายคะบุ๋ม
หนู อุ้ยตายแม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กหนูก็จ่ายมาก
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันผมบอกแบบนี้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเองก็เล่าให้ฟังแล้วว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตอนที่แบบมาสวมบทบาทเป็นพนักงานโลตัสใช่ไหมแต่ว่าคนนี้พูดถึงแบบเมนูพอซื้อกุ้งกลับไปทำชอบกินเมนูอะไรถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งซีพีแปซิฟิก
ขอดูผู้ชายใครอ่ะใคร
อ่ะคุณแก้มบุ๋มก่อน
อ๋อ ผู้ชายโอเค
แช่น้ำปลาไหมหรือ
โอเค
แช่น้ำปลาก็ชอบอะไรก็ได้ที่ต้องแซ่บๆหน่อย
ยังไง อ่ะคุณแม่ล่ะ อืมคุณแม่ล่ะ
ของแม่ก็คือเอ่อใช้ลวกแล้วก็ใช้
บ้าผู้ชายอ่ะเราอ่ะ
อ๋อ
ผักที่ตัวเองชอบแล้วก็
อืมอืม
อ่ะภาพรวมภาพรวม
หาน้ำจิ้มคีนอันนี้อันนี้พูดความจริงเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
โลตัสอ่อนนุชค่ะ
เพราะว่า กว่าจะมา แอล เอส เนี่ยนะ
โชว์
ฮะ
จากเอ็กซ์แอลเป็นเป็น
หุ่นให้ดูหน่อยไป
เอส เอส เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้มีความสุขมากเลยเพราะเราพึ่งกุ้ง
ครับ แม่
แล้วเชฟเราก็
อ่ะเท้าเอวโชว์หุ่นเข้าไปหน่อย
โอ้โหสุดโอ้โห เอล เอส จริงโอ้โหสุดยอดนะ เอางี้
แล้ว
ยังไงแม่
แล้วกินกุ้งแล้วกระดูกไม่ดังกรอบแกรบนะคะ
อ่าใช่ฮะ
อ่าแล้วไม่ต้องมีใครมันอุ้ยแดนทั้งคืนกลับเช้าค่ะ
มีแคลเซียมใช่ไหม โอ้โหนี่คุณแม่การันตีขนาดนี้ต้องรีบซื้อกลับแล้วแหละวันนี้เอางี้
พอแล้วนะคะเดี๋ยวไม่สุภาพ
ผมว่าพูดแล้วไม่เห็นภาพวันนี้เรามีเมนูกุ้งค็อกเทลกุ้งซีพีแปซิฟิกไปทำเป็นค็อกเทลมาเสิร์ฟให้
ทำไมคะ
ว้าว
หกสิบที่เท่านั้นครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วมาเลยโอ้โห
มาเลยค่ะใครเดินไป
โอ้ย
อุ๊ย
มามาก็ลองแวะชิมก่อน
น่าทานจังเลยน่าทาน
อุ้ย
โอ้ยมีแจก
มาก
แม่คือน้ำลาย
สุด
กุ้ง
ทำไมคะ
ๆแม่อยากกินเหรอ
ก็
เราควรกินไหม
น่ากินมากเลย
แม่อยากกินเหรอแม่
อยากรู้ว่าใช้น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
เออนั่นน่ะดิฮะกุ้งนี้คือจะแบบ
หิวหนึ่ง
แล้วกุ้งเนี่ยเวลาที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นป้องๆเนาะ
สดหวานเนื้อแน่นมาก อืม ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสดจริงเหมือนเราไป
ยังไงสิ
อืม
ซื้อจากบ่อมาเลย
จริงจริงเดี๋ยวเราต้องชิมไปพร้อมๆกัน
สดจริงเหมือนสิงบ่อ
เราจะไม่ชิมถ้วยเดียวนะถ้ามีหกสิบนะ
ใช่
เหมาท่า
ระหว่างนี้ผมขออนุญาตเล่า mission แล้วกันวันนี้คุณแม่กับน้องแก้มบุ๋มฮะจะต้องมา
อะไร
mission มา challenge กันในการแข่งกันขายกุ้งซีพีแปซิฟิกผมให้เลยคนละสิบกิโลภายในเวลาสองนาทีใครขายได้เยอะมากกว่ากันคนนั้นชนะแล้วคนที่แพ้เนี่ยจะต้องเต้นครับนี่กุ้ง
เต้นอะไรคะ
เต้นกุ้งซีพีแปซิฟิกสดหวานเนื้อแน่น
จริงๆอ่ะแม่ชอบเต้นแม่ก็ขายหน่อยไม่ได้หรอ
แม่แม่ชอบ ไม่ไม่ไม่แต่คือเดี๋ยวยังไงแม่
แต่ว่าของดีเนี่ยยังไงก็หมดอยู่แล้วแต่เรื่องเต้นนะ
อืม เออ
หยิบหยิบจะได้รู้ให้คนอื่นเขากินเนาะ
ต้องลองดูต้องลองดูว่าวันนี้คุณแก้มบุ๋มกับคุณแม่เนี่ยแข่งกันขายกุ้งซีพีแปซิฟิกเนี่ยใครจะขายได้หมดเร็วกว่ากันนะครับผมผมมีเวลาให้คนละสองนาทีนะ
ค่ะ ก็ถ้าขายหมดทั้งคู่นี่อย่างนี้พิธีกรก็ต้องเต้นปะคะ
ใช่ผมก็ต้อง ไม่ใช่สิครับผมต้องเป็นพวกคุณสองคนเต้นเนี่ยแหละฮะนะครับผม
ไม่ใช่
skill เต้นผมไม่ไม่น่าจะได้เอาแหละวันนี้ผมบอกกติกานิดนึงนะฮะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่ลีก่อนนะครับคุณแม่ลีนะฮะก็จะมีป้ายอยู่ของคุณแม่ลีนะครับผมนี่ฮะก็จะมีป้ายฝั่งนี้ป้ายป้ายหนึ่งป้ายเนี่ยแทนกุ้งหนึ่งกิโลกรัมนะครับอันนี้อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าที่ผมบอกไป
ค่ะ อืม
เฉา
น่ารักมาก
นี่ช่วง happy hour หกสิบท่านแรก
อันนี้อันนี้ใส่กุ้งกลับบ้านเลย
นะครับ
อ้ามหน่อย
ได้เหมือนกันนะคุณแม่นะครับผม
โอ้ยดีจังเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะคุณแม่ลีผมจะให้สัญญาณพอสาม สอง หนึ่งคุณแม่ลีเนี่ยจะออก acting โชว์ลีลาทำยังไงก็ได้ให้กุ้งซีพีแปซิฟิกของคุณแม่สิบกิโลเนี่ยขายให้หมดให้เร็วที่สุดคุณแม่จะเต้นจะแบบบิ้วอะไรก็ได้แล้วแต่นะและลูกค้าคนสำคัญทุกคนครับถ้าใครอยากจะซื้อให้ยกมือแล้วบอกเลยว่าจะเอากี่กิโล
ไม่ให้อ่านเหรอ
มีโปรไหม
แต่ มีโปรไงที่ผมบอกไปที่ผมบอกไป
ขอเขาบอกอีกรอบได้ไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวผมบอกโปรให้อีกรอบหนึ่งโปรโมชั่นของเราวันนี้เนี่ยนะครับก็คือเรามีส่วนลดให้กิโลละยี่สิบบาทครับจากสองร้อยเก้าสิบเก้าหรือสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับแต่ว่ามีแค่หนึ่งร้อยกิโลกรัมใครที่ยกมือแล้วไม่ใช่ยกเล่นๆนะจะต้องไปจ่ายเงินจริงๆนะฮะเดี๋ยวทีมงานเราจะพาไปจ่ายเงินให้นะครับผมอ่ะคุณแม่พร้อมไหมพร้อมไหมคุณแม่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมขอความ
เอาแหละ
จะมีคนซื้อไหม
เห็นใจนะคะเพราะอยากชนะลูก
ด้านล่างพร้อมนะฮะพร้อมแล้วช่วยอุดหนุนคุณแม่ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตกดคุณแม่จะกดกระดิ่งเองไหมอ่ะ
จะมีใครซื้อไหม
อ่าอันนี้ก็คือ
เต็มตัวนะ ผมนับสาม สอง หนึ่งคุณแม่ไลฟ์ขายได้เลยเต็มที่นะคุณแม่นะตามสไตล์คุณแม่ถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเชิญครับไปฮะ
วันนี้นะคะก็มีกุ้งนะ ค่ะกุ้ง ซี พี Pacific นะคะ ก็บอกเลยนะคะ เนื้อนุ่มสดนะคะ
เพลงเบาไปเพลงเบาไปขอเพลงดังกว่านี้
กรอบนะคะ ก็อุ๊ยขอโทษค่ะ
เร็วครับเร็วฮะ
ก็บอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่า
เร็วฮะ
มีใครจะซื้อไหม
คุ้มจริงๆสำหรับการดูแลร่างกายแล้วก็เป็นตัวช่วยนะคะเรื่องร่างกายนะคะคิว
เร็วฮะ ไปฮะไป ดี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  โอ้โห
กรุณา
เรียกชื่อด้วย
ไม่ได้เลยเดี๋ยวเสียชื่อคิว
เอาเร็วคุณแม่เร็ว เร็วคุณแม่เร็ว
ป้าง
อ่ะตอนนี้นะคะก็ใคร
เร็ว ผ่านไปแล้วสามสิบวิ
จะมี
สนใจนะคะ โอ้ย
อุ้ยมีคนช่วยแม่ซื้อแล้ว
หน่อยนะคะ
เร็ว
ว้า
เฮ้ย
เลิศ
กี่กิโลกี่กิโลกี่กิโล
เอากี่กิโล
ห้ากิโลโอ้โห
พนักงานซื้อเองว้า
เอารอก่อนรอก่อน รอก่อนเอาป้ายก่อนเร็วเร็วเร็วเหลือห้าเหลือห้าคุณแม่อีกกี่กิโลกี่กิโล กี่กิโลฮะมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยซื้อ
กี่กิโล
ซื้อได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเหลือสี่ แม่เร็ว
ใช้อยู่แล้ว
แม่เร็วเหลือสี่
นะเอาไป
แม่พูดแล้วนะ
หนึ่งนาทีผ่านไป
จะจำหน้าไว้เลย
เอาหนึ่งโลเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเหลือสามเร็ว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 
อุ้ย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 
เร็วเร็วเร็วหนึ่งกิโลเอาแปดแล้วแปดเหลือสอง
เออเออเออแปดโลแล้ว
กิโลเอาเก้าแล้วเก้าแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาโอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้วสิบแล้วสิบแล้วจับหมดเวลาโอเค
อ่าแฟนคลับช่วยซื้อ
ไม่ได้เลยเขามาทีหลัง
ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ได้ครบแล้ว
อะไรล่ะคนแก่
เอาเขาช่วยซื้อสองโล
ตอนนี้คุณแม่ทำเวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีกับอีกสิบเอ็ดวินาทีกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดเสี้ยววินาที
อุ้ยเร็วนะ ใครเขาแม่ไปจ้างใครปะวะ
ตอนนี้เก้าแล้วนะเก้าโลนะครับโอ้โห
เร็วนะ
เฮ้ยยังเวลายังเหลือต่อไหมอะ
ไม่ยอมลูกเลยอะ
เออตอนนี้ตอนนี้ได้กี่โลแล้วคุณแม่ครบยัง
ยอมอะไรเลยจ๊ะ
อ่า ตอนนี้เป็นทั้งหมดกี่กิโลครับของคุณแม่เดี๋ยวให้ทีมงานสิบแล้วนะ
สิบ
สิบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วสิบแล้วสิบแล้วเรียบร้อยคุณแม่ทำเวลาไปอย่างที่ผมบอกไปนะครับทำเวลาได้ค่อนข้างดีมากเลยคุณแม่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องแก้มบุ๋มทำได้เร็วกว่าคุณแม่คุณน้องแก้มบุ๋มชนะเลยนะเอายังเอายัง
ไม่เอา
เออไม่ได้สิครับเวลาดำเนินต่อไป
มา
แม่ทำเร็ว
เรื่อยๆนะครับผม
คะ
อยู่นะ
เอาแหละ
ได้ถุงด้วยใช่ไหมคะ
ถุงได้ลูกค้าได้ที่ซื้อสินะครับผมได้เหมือนกันค่ะได้เหมือนกันเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะน้องแก้มบุ๋มนะจับเวลานะสาม
อ้าวแล้วเมื่อกี้นี้
สองหนึ่งเริ่มครับไปครับ
วันนี้นะคะกุ้งซีพีแปซิฟิกนะคะยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเลยค่ะได้ถุงด้วยค่ะเชิญมาเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็วกี่กิโล กี่กิโลเท่าไหร่กี่กิโลฮะกี่กิโล
วะ
เอากี่โลคะสอง
สองโล
ค่ะ
เร็ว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 
กี่โล จะบอกว่าอร่อยจริงนะคะเอากี่โลคะ สองกิโลค่ะเอากี่โลคะสองอุ้ยแม่หนูไปทีละสองเป็นไปทั้งคู่
เร็ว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  โอ้โห
ค่ะ
เออเออแฟนคลับแฟนคลับใส่เสื้อพี่บุ๋มมาด้วย
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เลิศ
กี่โลคะ
เร็ว
กี่โล ห้าโล
เร็ว
ว้า
หมดแล้วลูก
ว้า
ห้าโล
ไม่เอ้าเร็วเหลืออีกเหลืออีกมันต้องครบสิบสิ
น้องเอาห้าโล
เอาเร็วน้องห้าเลยครบยังครบยัง
น้องเอากี่โลนะ
สี่ สี่
อ๋อน้องเอาสี่โล
สี่ขาดอีกเหลือหมดยังหมดยังทีมงานหมดยังแล้ว
อ่ะเอาถุงไปก่อนอ่ะสี่โลถุงไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถูกค่อยตามไปทีหลังอ่ะเร็ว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 เหลือกี่โลหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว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 โอ้โหหมดแล้ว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 
แม่แพ้แน่เลย
หมดแล้วฮะ
อะไรก็ชนะ
คุณแก้มบุ๋ม
อะไรก็ชนะ
ทำเวลาไปทั้งหมดสี่สิบวินาทีครับโอ้โห
ว้า
สิบสองกิโลอ่ะโอ้โห
แม่
ยังไงอ่ะ
หนูเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมานึกออกป่ะ
เขาว่าเลี้ยง อะไรนะ
โอ้โห
หนูเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาไง
ใช้ใช้เงินแก้ปัญหาใช่ไหมอืมยังไง
เขาอะ <laughs> ใช้เงินแค่มันถามพูดเลยค่ะเพราะยังไงเนี่ย
ใช่ไหมเออ
ไม่ใช่กุ้งเขาดีอยู่แล้ว
เอากุ้งพอดี
เห็นไหม
ใช่ไหม
แล้วกุ้งเขาดีเราก็ต้องเออเขาเรียกอะไรนะกล้าซื้อด้วยเพราะว่าซื้อไปเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเราทำประโยชน์ได้แน่นอนไม่ใช่ซื้อไว้ทิ้งไม่มีใครที่จะซื้อของไว้ทิ้ง
จ้าแม่ อืม จ้าแม่ เออ
ของนั้นต้องพอใจจริงไหมคะ
จริงจ้ะจริงจ้ะ
โอ้โดนเต้นแล้วอะ
เอ้ย
เต้นเป็นเพื่อนเดี๋ยวหนูเต้นเป็นเพื่อน
เอาล่ะเดี๋ยวเชิญครับลูกค้าทุกคนเลยครับขึ้นมาบนเวทีถ่ายรูปร่วมกับคุณแม่ลีกับน้องแก้มบุ๋มหน่อยแล้วมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมลงล่างก่อนนะ
ใจอยากเต้น โอ้ย
มาเชิญฮะเชิญนะเดี๋ยวจะมี
สวัสดีค่ะ
ทีมงานครับพาไปชำระเงินนะฮะสำหรับคนที่มีป้ายอยู่
แล้วแฟนคลับช่วยซื้อสุด
และตัวป้ายเนี่ยก็จะแทนจำนวนกิโลนะคุณถือสองป้ายคุณซื้อสองกิโลคุณถือสี่ป้ายคุณได้ซื้อสี่กิโลนะฮะห้าป้ายได้ห้ากิโลทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหสุดยอด
ๆแฟนคลับในด้อมน่ารักม่าก
นี สุดยอดมากๆเลยนะฮะวันนี้
เนี่ย พี่พี่พี่ในด้อมเออเออเออ
แต่ว่ายังไม่ถึงช่วงไฮไลท์นะช่วงไฮไลท์เดี๋ยวต้องเต้นนะฮะ กุ้งซีพีแปซิฟิก
พี่พี่ในด้อม
สดหวานแน่นนะครับนี่ โอ้โหสุดยอดมากๆโจทย์ท่าเต้นสดหวานแน่นเหมือนกุ้งซีพีแปซิฟิกนะจ๊ะทุกคน เอาแหละ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆเอาแหละ
แฟนคลับน่ารักพี่คิวจำพี่ในด้อมได้ด้วยจำได้สิ
โจทย์ของเราง่ายๆเต้นยังไงก็ได้ โจทย์ของเราครับ
เขามางาน meeting ด้วย
สดหวานแน่นไม่เหมือนกุ้งซีพีแปซิฟิก
เนี่ยฉันจำลูกเขาได้ด้วยเห็นไหมล่ะ
ผมย้ำโปรด้วยนะโปรของเรานะครับสองเก้าเก้าหรือสองเจ็ดเก้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าลดกิโลละยี่สิบบาทนะครับวันนี้มีไซส์เดียวนะฮะไซส์ใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่ามีร้อยกิโลกรัมเท่านั้นตอนนี้ก็หมดไปหลายกิโลแล้วนะและที่สำคัญเลยกุ้งซีพีแปซิฟิกเทเป็นหมดเทเป็นหมดครับท่านไพโรจน์ครับโอ้โห
น่ารักจ้ะ ซื้อไปฝากแม่ดีกว่า
สุดยอดจริงนะฮะ
ทุกคนซื้อไปฝากแม่แล้วไปเอาไอ้นี่แม่ไหม
ย้ำเลยนะครับว่าต้องรีบนะต้องรีบโปรดีๆขนาดนี้อย่าช้าฮะ
ไปใส่หม้อหม้อ
แล้วก็ช่วง Happy Hour นะครับหกสิบท่านแรกรับกระเป๋าผ้าแบบนี้ไปเลยเรียบร้อยนะฮะเสียงปรบมือด้วย
หม้อทอดอ่ะ พี่นิด้าปะใช่ใช่ใช่พี่นิด้าพี่นิด้า
คุณแม่คุณแก้มบุ๋มอยู่ก่อน คุณแม่คุณแก้มบุ๋มอยู่ก่อนคุณแม่ผมได้เห็นคุณแม่แบบโชว์ลีลาสุดๆบนเวทีวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคุณแม่นะ
ทุกคนต้องไปจ่ายเงินจริงนะจ๊ะสาวนี่
อ่ะขอขอไมค์ให้คุณแม่หน่อยขอไมค์ให้คุณแม่หน่อยขอไมค์ให้คุณแม่หน่อยเอ้ย
เขา นี่เขาให้ไปจ่ายเงินแล้วนะ
อ่ะ
บ๊ายบาย
ปกติก็แดนบนผับนะคะแต่วันนี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
เขาให้ไปจ่ายเงินนะคะ
มาแดนที่โลตัสนะคะ
แม่คุณแม่นี่แบบว่าขายของเก่งจริงนะสดหวานแน่นเหมือนกุ้งซีพีแปซิฟิกจะต้องเต้นยังไงอะคุณแม่โชว์ให้เด็กเขาดูได้ไหม
พี่นิดาพี่อ้อยใช่ใช่ใช่
สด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 
เออ
สดสด
สด
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพลงไหมมีเพลงไหม
สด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 
คุณแม่รอสัญญาณเพลงก่อนนะ
นี่ขนาดไม่อยากเต้นนะ
ไม่อยากเต้นเลยอะสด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 
คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ให้ dim ไฟแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ยิงเหมือนในผับไหม
แล้วเราก็ยิงแค่นิดเดียว
โอ้โห
เราให้เขาลำบากทำไมนะคะ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ่ะทีมงานพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง music มาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวให้คุณแม่ยาวครึ่งชั่วโมงอ่ะโอเคเสียงปรบมือหน่อยเร็ว เอางี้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 
ร้านข้างหน้าว่างไหมคะ
เอ่อก็แน่นอน
รับครูสอนเต้นแอโร
แอโรบิก
มีมีมี
บิกเพิ่มไหมคะ
อันนี้นะคะขอโทษนะคะเป็นครู
แอโรบิกเวอร์
ทำไมฮะ
สอนเต้นแอโรบิกตั้งแต่อายุสิบแปดนะ
แอโรบิกหน้าโลตัสสุด
โอ้โห
คะแล้วก็เป็นครูสอนโยคะเราจะหาวิชาที่มันขลังสำหรับร่างกายเรานะคะแล้วส้นนี้ก็ต้องเป็นส้นแหลมนะคะเพราะเวลาส้นแหลมแล้วอันนี้นะคะกินกุ้งแล้วเดี๋ยวสอนวิธียืนนะคะยืนเหมือนใครดามหลังมันเท่ไหมคะแล้วเดิน
อ่ะ อ๋อ สุดยอดครับคุณแม่ เฮ้
ๆเขินละเขินละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ one two three
เอ อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
นะ
แม่ชอบเหรอ
ชอบ
แม่ได้ตลอดนะแต่หนูไม่ได้จริงๆนะ
เดี๋ยวให้คุณแม่เต้นสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมนะครับมีเวลานะ
เขาสอนชั่วโมงเขาให้ชั่วโมงหนึ่งอันนี้ชั่วโมงครึ่ง
เอาเหรอ เอางี้เอางี้เอางี้เวลาหมดช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่ลีกับน้องแก้มบุ๋มนะฮะฝากอะไรนิดนึงดีกว่าสำหรับซี
เหมือนกุ้งเต้นเลยมีคนเม้นเหมือนกุ้งเต้น โอ้ย
พี Pacific ทำไมต้องมาซื้อกุ้ง ซี พี Pacific ที่โลตัสครับเชิญครับเอาคุณแม่ก่อนครับเชิญครับ
ก็บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเอาง่ายว่าดูคนดินะไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยคำว่า
อืม อืม อืม
ของดีนะคะ
จ้า
กุ้งก็บอกเลยว่ากุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยที่โลตัสเนี่ยสดจริงๆนะคะแล้วก็แม่ลีก็เป็นคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่มาพูดเฉยๆ
อืม ครับ
เราซื้อไปจริงๆแล้วก็บอกทุกคนว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับการทำอาหารแต่ละครั้งถ้าเราเรียกหากุ้งก็บอกเลยว่ากุ้ง
อืม
ซี พี Pacific รับรองได้ไม่ผิดหวังนะคะ
เย้ แก้มบุ๋มจ๋า
จริงๆอ่ะก็ต้องบอกว่า
อืม
สาขาเนี้ยขายดีมากอยู่แล้วสำหรับกุ้ง
อืม
ซี พี Pacific แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนที่ยังไม่เคยลองได้ลองว่ากุ้งเขาทั้งสดแล้วก็หวานแล้วก็เนื้อแน่นจริงๆ
จริง ครับ
จากประสบการณ์ตรงที่อ่ะตอนแรกเราก็เป็นคนดูจากนั้นเป็นคนที่ได้เป็นผู้บริโภคจริงๆแล้วบอกเลยว่ากุ้งอร่อยมากจริงๆค่ะแล้วก็อยากจะให้แนะนำให้มาเพราะว่าราคาก็ดีด้วย
อืม อืม อืมโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณแม่ลีกับน้องแก้มบุ๋มนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมงานเยอะๆนะครับและที่สำคัญเลยรับประทานกุ้ง
สี่โลไหนโลหนึ่งเยอะไหม อันนี้โลหนึ่งเหรอ วิเยอะนะตัวใหญ่นะ
ซี พี Pacific ทุกวันทุกมื้อนะจ๊ะโอเคครับเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ลีกับน้องแก้มบุ๋มด้วยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับเอาละฮะท่านผู้มีเกียรติครับผมช่วงท้ายนี้ผมขอย้ำโปรโมชั่นนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับวันนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่น
เลิ ศ สวัสดีครับได้สวัสดีครับ ไปไม่ทันเออยังไงอะซี โอ้ยสวัสดีค่ะ
และก็แคมเปญที่ดีมากๆมีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับกับส่วนลดเราลดให้กิโลละยี่สิบบาทจากสองร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อสวัสดีค่ะ เฮ้ยคนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่ามีแค่หนึ่งร้อยกิโลกรัมเท่านั้น
เอาเหรอเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็จะซื้อเหมือนกันแล้วเนี่ย
เทเป็นหมดเทเป็นหมดสำหรับกุ้งซี
หมูตัวใหญ่หนูก็ซื้อไปฝากแม่ดีกว่า
พี Pacific เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยฮะและที่สำคัญเลยช่วง Happy Hour นะฮะ
นำไปไหนละเดี๋ยวหนูมาหานะเดี๋ยวรอกันก่อนนะสวัสดีค่ะ
เราจะให้แค่ หกสิบ คนเท่านั้นที่จะได้รับกระเป๋า Limited Edition จาก Lotus นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคน enjoy ในการช้อปปิ้งสินค้าคุณภาพจาก Lotus ทุกสาขา สองพันสามร้อย สาขาทั่วประเทศครับวันนี้
พี่ในด้อมมาเต็มเลย
หมดหน้าที่ของผมแล้วขอตัวลาไปก่อนครับต้องรีบไปช็อปแล้วครับเดี๋ยวกุ้งหมดครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ในด้อม ฮะ อะไรนะ
ถ้ากุ้งอ่ะเราเอากลับบ้านไหม
ให้เขาสัมภาษณ์กันเราเราซื้อพอเราซื้อข้างหลังสิจ๊ะ
เป็นไงคิว
ตลก
มันก็ต้องตลกสิมันจะมาเอา
เลิศจะตาย
แล้วแม่
เขาบอกว่าพี่บุ๋มกับแม่เต้นเหมือนกุ้งเต้นเลยค่ะหนูบอกเออจริง จริง
ดูน่ารักไหมล่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวยทั้งคู่เลย
แม่แล้วดิทำไมอ่ะ
เพราะว่าปากมันแห้งไง
ต้องใช้ ไอ โอ ยู
โอเคไหมโจ
อ๋อแล้วก็ฝากผลงาน
ฮะ
ทุกคนไปแล้วเดี๋ยวไปอยู่
ตอนที่มาถ่าย
ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทั่วไป
เมื่อกี้เขาไม่เห็นฝากผลงานเลย
เออ
จะฝากนางร้ายไทยแลนด์
เดี๋ยวเขาจะมีสัมภาษณ์นะคะแต่ว่าฝากเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยอัปเดตเรื่องชีวิตเขาฝากมา
ผลงานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเลยถามตอนที่เรามาถ่ายคลิปกุ้งซีพีเนี่ยเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเลย
ทุกคนลงละลงละ เดี๋ยวมาหาใหม่ตอน